สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ สาม พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บรรยากาศฮ้อนเช่นเคยค่ะมื้อเช้าอัดกันกับแม่ทางเหนือยังเย็นสบายอีหลีเนาะเก่ามาเชีย
แม่นครับผม
เย็นจนหนาว
ฝนตกอยู่ละแวกนี้ครับผมลมพัดเย็นมาอยู่มื้อเช้า
พ่อใหญ่ว่าจักจักตกอยู่ไสค่ะท่านผู้ชมเย็นค่ะอีหลี บาดนี้สวยมากบาดนี้เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
อ๋อคลิปนี้น้ำเชี่ยจะพาพี่น้องไปตามแนวทางเลขล่างเด้อค่ะ เลขล่างค่ะ งวดว่าหันน้ำเชี่ยว่าได้ลงของเพิ่นอาจารย์ม่อมแม่มค่ะเพิ่นหลุดสองงวดติดเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้มาใหม่ค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเพิ่นกะเข่าค่ะเลขเด่นเพิ่นกอดข้อกันค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ คลิปนี้น้ำเชี่ยจะลงเลข เด่นลางอมตะของน้ำเชี่ยประกบกับอาจารย์ม่อมแม่มค่ะ
ครับ
เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมมากระจัดขัดกระพานค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยกับพยายามหาตัวเลขน้ำเซียนมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำเสนอตามที่เพิ่นบอกมาเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขหลายพี่น้องบ่มักกะพานอันทาตะเลขน้อยๆเอาก็ได้น้ำเชี่ยก็จะพยายามหาเลขน้อยๆมาให้ก็มีคือกันเนาะ
ครับ
ค่ะหรือว่ามักเลขวิ่งก็รอเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชมบางเที่ยคอมเมนต์ก็ เอ่อเฮาก็เฮ็ดตามพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ ค่ะ ให้ตามหน่อยอาจารย์ลง อย่าอย่าให้มีเลขหลาย มันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ก็บ่รู้เนาะครับพี่น้องเนาะว่าเลขสิออกตัวใดครับผม
ค่ะ
แม่นทุกเซียนเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น
เนาะบางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าอัน
ครับ
เอาที่เซียนที่แม่นๆวางไหนก็บ่เชื่อ
<laughs> ครับ ผลงานที่ผ่านมาก็แม่นทุกเซียนเด้ครับผมครับถิ่มบ่ได้เด้แม่นบ่น้ำเชีย
มันมันคอมคอมเมนต์แบบนี้ เอ่อมันตอบยากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
จะมันเท่าปานนี้เราได้ซ้อมร้อยหนึ่งเห็นบ่ค่ะ
แม่นอยู่ สองร้อยหนึ่งเด้ครับเก่ามาเชียร์
จักสิเป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชม บ่มีท่านใดที่แม่นเนาะค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ยินที่น้ำเชี่ยเว้าให้ฟังนี่ ถึงว่าเพิ่นแม่นมาเพิ่นก็หลุดคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
แม่น งวดบ่หันเขางวดนี้ก็สิหลุดจังซี่เนาะเฮาบ่รู้ครับผม
อืม น้ำเชี่ยทำคลิปมาจักปีแล้วบ่มีหม้องใดที่แน่นอนค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแน่นอนก็แค่ว่า เอ่อ สองสามงวดหรือว่าเลขเด่นสามตัวจังซี่ มันก็บ่ไหวเนาะค่ะก็จะไปหาตัวมาประกบให้อีกคือเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะเอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมคันเฮามักคลิปใดเฮาก็จังค่อยเอาจังเลขดับจังซี่คันมักก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะสิเลยลงให้ค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะขอบคุณตัวเลขเด้อค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเนาะค่ะ
ครับ
เอ่องวดว่าหันน้ำเชี่ยบ่ได้ตามอาจารย์มอแม่มเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดว่าหันบ่ได้ตามค่ะท่านผู้ชม เอ่อเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งห้าค่ะ เจ็ดหนึ่งห้า เอาลืมเขียนเลขออกหนึ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเลขออกหนึ่งเจ็ดค่ะ มาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะว่าหันหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะงวดนี้เพิ่นให้สามหนึ่งเจ็ดค่ะเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่น้อง เอฟ ซี หลายแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์ม่อมแม่มค่ะ สูตรอมตะผู้ใหญ่ใจดีให้น้ำเชี่ยมาเด้อค่ะ ต้องติดหนึ่งปีหลุดห้างวด
หมดว่าหันเนาะโอปีว่าหัน
ค่ะปีว่าหันค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ค่ะน้ำเชี่ยสิเอามาเทียบหนึ่งปีหลุดห้างวดมันจะหลุดเป็นแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า เอ่อ เดินมาสี่งวดแล้วเพิ่นจะไปหลุดเดินมาห้างวดแล้วเพิ่นสิไปหลุดค่ะท่านผู้ชมสิประมาณนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อ่าลองลองลองเบิ่งก็ได้ค่ะ นี่จังจังสามงวดนี่เพิ่นก็สิไปหลุดจังสิ ยกตัวอย่างปีที่แล้วให้ฟังเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าเพิ่นจะเดินยาวเจ็ดงวดติดก็มีค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ ก็ก็ได้ตัวเดิมเหมือนเดิมค่ะ ว่าหันกระติดนี่เห็นบ่
แม่น
บันคันเอามาประกบอาจารย์ม่อแม่มเด้อค่ะมาเบิ่งตัวประกบค่ะ นี่ค่ะอาจารย์ม่อแม่มค่ะ ตัวใหญ่เลยเนาะงวดนี่อาจารย์เพิ่นกะ
ครับ
คอมเมนต์บอก เอฟ ซี คอมเมนต์บอกน้ำเชี่ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์ทุกท่านค่ะสามเจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเจ็ดยังอยู่
ครับ
เอามาประกบคู่ค่ะงวดว่าหันคันประกบกับของน้ำเชี่ย อ่าจังสิ งวดว่าหันเนาะกับมาเชี่ยเนาะ
ครับ
นี่นี่นี่ นี่นี่งวดว่าหันค่ะท่านผู้ชม มันส้นกันหนึ่งตัดหนึ่งถิ่มตัวหนึ่งเลยเนาะ
ครับ
ค่ะก็เอาเจ็ดกับห้า มาประกบของน้ำเชี่ยนี่
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
อืม เพราะว่า
ส่วนหนึ่งแล้ว
มันส้นหนึ่งก็เลยตัดหนึ่งออกตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็เข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์มอมแมมได้สามเจ็ดหนึ่ง ล่างนำเชียร์ได้เลขติดล่างอมตะเนาะศูนย์หนึ่งหกเก้าค่ะชนกันที่หนึ่งอีกแล้วค่ะ
ครับ
ก็จะประกบคู่ก็ได้ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกสามหกเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชีย คิดว่าหนึ่งเจ็ดอาจจะบ่มาอีก เนาะ
ครับผม
ค่ะทั้งหมดมันจะได้ อยู่นี่มีหกเก้าสิบสิบเอ็ดคู่เนาะเก่ามาเชีย
ครับ
ค่ะ น้ำเชียกับเก่ามาเชียคิดว่าหนึ่งเจ็ดสิบ่มาอีกก็เลยสิตัดให้พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็เอาเลยเด้อค่ะหนึ่งเจ็ด ค่ะ เราเก่ามาเชียเพิ่นคิดว่าหกสิบ่มาเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะความรู้สึกเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ หมดแล้วบอกกันมาเสีย เนาะ
หมดแล้วครับ
ค่ะทั้งหมดก็จะได้ นี่ เพิ่นว่าเก่าสิมาที่งวดนี่ค่ะท่านผู้ชม กระแสของเซียนของน้ำเชียแต่ว่าเพิ่นท่านได้ปล่อยมาค่ะ
ครับ
หลายท่านอยู่ค่ะท่านผู้ชมโทรปรึกษาคุยกันค่ะ
ก็จะมีเหลือยังเก่ายังน้ำเสียนี่
ฮะ
เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง
เหลือจะคูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จากสิบเอ็ด ตัดออกสี่คู่ เหลือเจ็ดคู่เนาะ
ครับ
นี่ล่างเหลือเจ็ดคู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เหลือศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสามเป็นตะมาอยู่บ่บ่เห็นมาจากเตียเนาะ
ครับ แต่ว่า
เก้าสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสิมาอีกอยู่บ่ มันคือมาทีแท้ค่ะท่านผู้ชม เนาะ
เอาไว้ก่อนครับผม
อันนี้เป็นตาเอาออกอันนี้เป็นตาเอาออกอยู่ นี่ศูนย์สามก็มาแล้ว ศูนย์เจ็ดบ่เนี่ยนะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ติดเก่าก็จะมีเก้าสามเก้าหนึ่งครับแต่เพิ่นว่าเก่า
อืมมีสามคู่
ครับ
กระแสเสี้ยนน้ำเชี่ยเพิ่นเว้ามากค่ะ
ครับ
เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมคืนนี้เจอกันนะค่ะคืนนี้เจอกัน
ครับ
ค่ะ ปูสมไส้เด้อค่ะท่านผู้ชมปูเอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะสิบเอ็ดคู่เก่ามาเชียกับน้ำเชียก็ตัดให้อีกสี่คู่เหลือเจ็ดคู่ลางค่ะ
ครับ
เลขไม่มีหลักสิบและหลักหน่วยคันหลักหน่วยต้องล่อปูอารมณ์ดีอีก
แม่น
ค่ะปูอารมณ์ดีหลักหน่วยอย่างเดียวล่างค่ะท่านผู้ชมต้องล่อเพิ่นอีกค่ะตัวเลขมีหลายพี่น้องก็เอาตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชี่ยมีเลขหลายอีหลีค่ะ คู่เดียวก็มีแม่ออยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะแม่ออยก็มีคู่เดียวค่ะ อ่าจังพอนนทบุรีเองสิเพิ่นก็มีสองสามคู่ ค่ะ อาจารย์โคราชคนโคราชเพิ่นก็มีหน่อยคู่ค่ะมีสับวางกันเด้อค่ะท่านผู้ชมมีทั้งน้อยมีทั้งเยอะค่ะอย่าสับสนให้โทษดวงเจ้าของเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยก็ยังโทษดวงเจ้าของโอ้ยเพิ่นบอกอยู่ต้นไม้เพิ่นอยู่กระท่อมพุ่นน่ะ หนึ่งหกตรงๆเลย แทนที่สิได้โอ้นอกก็มาเชีย
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้าใจหลายๆเพิ่นก็มีค่ะอย่าโทษเซียนเพิ่นหลายโทษดวงแน่อย่าโทษเลขดับหลาย <laughs> เพิ่นบอกกันค่ะ อีหลีล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นะคะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าคืนนี้ปู่สมชายจะมาแล้วต่องวดค่ะท่านผู้ชม
ครับสมชาย
สมชายค่ะ
ครับ
แต่ขนาดปู่สมชายให้หนึ่งเจ็ด เอฟ ซี ยังบ่เอาเลย
แม่นอยู่
ค่ะ
เต็มเต็มเลยครับ
บนล่างนี่เลขเพิ่นแค่สองสามคู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมนี่เลขหน่อยคู่ที่สุดเลยนี่ บนล่างกลับน้ำนี่บ่เสียเลยเนาะกับมาเสียเนาะเพราะว่าเลขหน่อยคู่ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ